ภาษาทางการแพทย์เขาจะเรียกว่า cancer pain cancer pain ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะปวดจาก 3 ส่วนด้วยกันหนึ่งก็คือปวดจากอวัยวะนั้นที่เขาเป็นมะเร็ง อันที่ 2 ปวดจากตัวมะเร็งนั้นแพร่กระจายไปเนาะแล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นลักษณะปวดจากที่ผู้ป่วยมีภาวะวิตกกังวลและความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้อง ภาษาทางการแพทย์ก็จะมีพวก nociceptive pain คือปวดจากอวัยวะ ปวดจากเนื้อเยื่อ อันที่ 2 ก็คือ neuropathic pain พวกนี้ก็จะเป็นปวดจากเส้นประสาท พวกนี้จะออกร้อนเหมือนไฟสุม หรือเหมือนมีพริกเกลือแสบๆอยู่ตามผิวหนัง ส่วนอันที่ 3 ก็จะเป็น psychosomatic pain ปวดจากภาวะจิตใจ บางคนก็จะมีภาวะซึมเศร้า สำหรับการรักษาโดยภาพรวมเนี่ยเราก็จะใช้วิธีอันที่หนึ่งที่เราใช้กันนะครับ เขาเรียกทำ neural therapy neural therapy ก็คือการฉีดตามเส้นประสาท ที่มาเลี้ยงผิวหนังตรงส่วนอวัยวะนั้นที่เกิดการปวด หรือว่าปวดร้าวมาจากที่อื่น แล้วมีแสบร้อนเนี่ยเราก็ใช้ neural therapy ได้ นอกจากนี้ตัวที่ปวดจากเส้นประสาทโดยตรง เราจะใช้การรักษาที่เรียกว่า nerve block เนาะ การบล็อกเส้นประสาทตรงบริเวณตำแหน่งที่ต้นทางที่ความปวดนั้นเลย นอกจากนี้เราก็จะผสมผสานวิธีอื่นได้ อย่างเช่นถ้าเขามีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ หรือปวดเนื้อเยื่อรอบๆ ที่เกิดมะเร็งตรงนั้น แล้วก็เนื้อเยื่อรอบๆนั้น มีกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเราก็จะสามารถใช้วิธีอื่นได้ เช่นใช้ prolotherapy ได้ ใช้เกล็ดเลือดปั่นได้ ใช้ฉีดจุดเขาเรียก trigger point injection ได้ นอกจากนี้เราก็จะใช้เรื่องของกายภาพบำบัดตรงส่วนบริเวณที่อักเสบนั้นร่วมด้วย นอกจากนี้ในส่วนของจุดอื่น อย่างเช่น การฝังเข็มก็นำมาใช้ในการลดปวดทั้ง cancer pain และปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ด้วย อีกอันหนึ่งที่เราจะใช้บ่อยๆ นอกเหนือจากยาคือพวก nano oil นำมาช่วยได้ 2 เรื่องคือลดปวดแล้วก็ทำให้หลับได้ดีในตอนกลางคืน ไม่ต้องทนปวดในระยะเวลาที่ยาวนานในช่วงกลางคืนนั้น เรื่องของปวดจากภาวะจิตใจเนาะความเครียด ทางเราก็จะใช้เขาเรียก quantum treat quantum treat ก็จะเป็นคลื่นพลังงานที่จะปรับคลื่นของสมอง ให้มาอยู่ในช่วงที่มีความสงบผ่อนคลาย และทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยไม่ถูกกระตุ้นมากเกินไป เพราะฉะนั้นความปวดก็จะเบาบางลงแล้วก็สงบลงไปได้ โดยภาพรวมเนาะเราสามารถ ประยุกต์และประมวลวิธีการลดความปวดเนี่ยในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเพื่อที่จะช่วยเขาเนาะให้เขาไม่ปวดมากเกินไปให้ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นเรื่องของความปวดเนี่ยมีความสำคัญจะได้ช่วยให้เขามีความสบายใจ ไม่ทุกข์แล้วก็ บรรเทาอาการไปได้ดีกว่าเดิมที่รักษาแบบเดิมๆเนาะ